ไม่ว่ามันจะไกล mm hmm. จะไกลสุดขอ้าไม่มีใครมายุดหรือมีแรงมช่วา่ในที่เรานั้นไม่หยุดรลองดูลองดูขาดเข็มขัดติดคึ้งยนต์และเตรียมตัวพร้อมสิยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาล